สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูอาหารไทยๆอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่เอามาคลุกข้าวและอร่อยมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเมนูฉู่ฉี่ปลาดุกครับ วันนี้เราจะเอาปลาดุกมาทอดให้กรอบนะครับ แล้วก็มาผัดกับพริกแกงฉู่ฉี่นะครับ ซึ่งพริกแกงเนี้ยเราจะโขลกเองนะครับทำให้ได้ความหอมแล้วก็มีความสดใหม่ด้วยนะครับ เวลาเอามาผัดกับฉู่ฉี่เนี่ยจะหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ 1ก็คือเป็นเครื่องแกงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเครื่องที่เราใช้ผัดนะครับ เครื่องแกงก็จะมีกระเทียมประมาณ6กลีบนะครับ หอมแดง4หัว ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด แล้วก็พริกแห้งประมาณ10เม็ดครับ กะปิ1ช้อนชาครับ แล้วก็เกลือสำหรับใส่โขลกกับพริกแกงนะครับ ประมาณ1ช้อนชาครับ ต่อไปเป็นปลาดุกนะครับ หั่นเป็นชิ้นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เราใช้1กิโล แล้วก็เกลือนะครับ เราใช้คลุกกับ ตัวปลานะครับ จะได้เวลาไปทอดจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ กะทิ100มิลลิลิตรครับ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ พริกจินดาซอยตกแต่งให้สวยงามนะครับ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาโขลกพริกแกงกันก่อนนะครับ ใส่พริกกับเกลือลงไปนะครับ มันจะได้โขลกแล้วก็ละเอียดง่ายนะครับ พอพริกละเอียดแล้วนะครับ เราใส่ตะไคร้ข่าแล้วก็ผิวมะกรูดนะครับ มันมีความแข็งแล้วก็มีความเหนียวนะครับ เราจะโขลกก่อนมันจะได้ละเอียดง่ายๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใส่กระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไปครับ โขลกทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะครับ พอละเอียดดีแล้วนะครับ เราก็ใส่กะปิลงไปครับ กะปินี่จะช่วยเพิ่มความหอมให้พริกแกงนะครับ จากนั้นโขลกทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็ตักพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทอดปลาดุกนะครับ เราจะใช้เกลือ โรยลงไป1ช้อนชานะครับ แล้วก็คลุกกับปลาดุกให้ทั่วนะครับ เวลาเราเอาไปทอดเนี่ยปลาก็จะไม่ติดกระทะนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ใส่ปลาดุกลงไปทอดเลยครับ พอเหลืองกรอบด้านหนึ่งแล้วนะครับ เราก็กลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ แต่เวลาที่เราจะเข้าไปกลับปลาดุกนะครับ เราต้องเบาไฟเป็นไฟอ่อนเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นน้ำมันมันจะกระเด็นนะครับ เวลาทอดปลาดุกนี่ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยค่อนข้างกระเด็นนะครับ เวลาเราจะไปกลับหรือว่าเราจะไปตักออกนะครับ เราต้องเบาเป็นไฟอ่อนก่อนนะครับ น้ำมันมันจะไม่กระเด็นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมการผัดเลยนะครับ เราใส่หัวกะทิลงไปนะครับ ผัดให้แตกมันเลยนะครับ พอกะทิแตกมันดีแล้วนะครับ เรานำพริกแกงที่เราโขลกไว้ลงไปผัดกับกะทิให้หอมเลยนะครับ วันนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับ เราจะใช้กะทิในการผัดพริกแกงนะครับ พอพริกแกงผัดเข้ากับกะทิดีแล้วนะครับ เราก็ปรุงรสครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยน้ำปลาครับ ขั้นตอนนี้เราเบาเป็นไฟอ่อนก่อนนะครับ จากนั้นเราผัดน้ำปลากับน้ำตาลปี๊บให้เข้ากับพริกแกงนะครับ จากนั้นเราเติมหางกะทินะครับ หรือว่าเติมน้ำเปล่าลงไปก็ได้นะครับ ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อที่เราจะไม่ให้พริกแกงเนี่ยมันแห้งมันข้นเกินไปนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ใส่ปลาดุกที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปผัดกับพริกแกงเลยนะครับ คลุกปลาดุกให้เข้ากับพริกแกงให้ทั่วนะครับ พอทั่วแล้วนะครับ เราก็ใส่ใบมะกรูดซอยแล้วก็พริกจินดาแดงซอยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ผัดไปสักครู่หนึ่งนะครับ พอมันส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟตักขึ้นใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉู่ฉี่ปลาดุกนะครับ เป็นเมนูไทยๆที่เอามาคลุกกับข้าวแล้วอร่อยมากๆเลยนะครับ น้ำฉู่ฉี่เนี่ยมันมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหอมของพริกแกงนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพริกแกงที่เราโขลกเองแล้วนะครับ มันจะมีความสดใหม่นะครับ เครื่องแกงเนี่ยยังมีความหอมอยู่นะครับ เวลาไปผัดใหม่ๆเนี่ยมันจะหอมฟุ้งไปทั่วเลยนะครับ ทำให้ฉู่ฉี่ของเราเนี่ยมันมีความอร่อยขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาแนะนำเลยนะครับ ให้โขลกพริกแกงเองนะครับ จะทำให้ผัดออกมาแล้วอร่อยมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ